ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม มาพบกันเช่นเคยนะครับวันนี้เป็นวันพุธที่ 19 กรกฎาคม คศ 2566 ขณะนี้เป็นเวลา 11:36 น.นะ ตอนนี้ผมพาคุณผู้ชมนะครับมารับชมบรรยากาศ สภาพการจราจรถนนมิตรภาพนะฮะ ช่วงบริเวณใต้สะพาน ยกระดับเข้าเมืองปากช่องนะครับเข้าเมืองปากช่องนะตรงบริเวณนี้นะครับ เรามาติดตามดูว่าวันนี้จะมีเจ้าที่ตำรวจทางหลวง ออกมาตั้งด่านตรวจจับความเร็วอีกหรือไม่นะครับวันนี้ไม่เห็นนะครับพี่น้องครับ ตรงช่วงบริเวณนี้นะครับที่วันนั้นผมได้ผ่านมาพบเห็นนะครับ ก็ได้มีพี่น้องประชาชนเขาสอบถามมานะครับ แต่วันนี้ยังไม่เห็นนะครับ หรือว่าอาจจะตั้งไปแล้วช่วงเช้านะครับพอดีวันนี้ผ่านมา ก็ มาตรวจสอบมาดูสถานการณ์นี่ฮะตรงนี้จะเป็น ตู้เป็นตู้คอนเทนเนอร์นะครับ เขียนว่าตำรวจทางหลวงนครราชสีมาจุดพักรถ หน่วยบริการตำรวจทางหลวงคลองไผ่นะ แล้วก็นี่ก็จะเขียนว่าจุด พักนักเดินทางประชาชน สนับสนุนโดยตามนี้นะฮะบริษัทตามนี้นะตรงตู้บริเวณนี้นะฮะ อุปกรณ์กลวยต่างๆเขาเก็บไว้ในนี้นะคุณผู้ชมวันนั้นก็จะมีการตั้งโต๊ะอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับนี่ฮะตรงบริเวณนี้นะครับ วันนี้ผ่านมา ไม่มีครับคุณผู้ชมนะสภาพการจราจรก็ไม่เป็นปัญหานะ ก็นี่แหละครับคุณผู้ชมครับถ้าถนนหนทาง ไม่มีสิ่งใดมาวางตั้งขวางกีดขวางทาง รถก็สามารถขับเคลื่อนคล่องตัวสะดวกสบายไม่มีอะไรสะดุดไม่มีติดขัดนะ ก็ การที่จะก่อให้เกิดอุบัติเหตุก็ น้อยมากครับคุณผู้ชมนะแต่ถ้าวิ่งวิ่งไปนี่ใช้ความเร็วไปนี่นะฮะถ้าเกิดว่ามีสิ่งของหรือว่าตำรวจจราจรอะไรก็แล้วแต่ที่เขากล่าวอ้างว่าเป็นการตั้งจุดตรวจกวดขันวินัยจราจรนะ นำออกมาตั้งวางขวางถนนนี่ ก็ อาจจะก่อให้เกิดอุบัติเหตุได้นะครับตรงบริเวณจุดนี้นะครับเพราะว่าเป็นช่วงถนนที่ว่ารถกำลังสปีดใช้ความเร็ว กันเป็นจำนวนมากนะครับทั้งรถบรรทุกทั้งรถยนต์ส่วนบุคคลนะ ก็จะมีพี่น้องประชาชนเดินทาง ไปมาตลอดเวลาบนถนนมิตรภาพทั้งขึ้นทั้งล่องนะ ตรงช่วงบริเวณจุดนี้นะถ้าพี่น้องเดินทางไปทางด้านนู้นนะตรงไปนู่นก็จะเป็น ตรงบริเวณ พักรถหรือว่าตรงเขื่อนลำตะคองจุดชมวิวต่างๆนะฮะเป็นอีกหนึ่งจุดที่พ่อพี่น้องประชาชนผู้ที่ใช้รถใช้ถนน ผ่านไปผ่านมาบนถนนมิตรภาพก็จะมีการแวะพักรถมีอาหารเครื่องดื่มไว้คอยให้บริการตาม ข้างทางนะครับที่ทางที่รถกำลังวิ่งไปตรงนี้มองตามภาพนี้นะฮะ ส่วนทิศทางฝั่งทางด้านกลับกันนะครับ ถ้ามาจากอำเภอสีคิ้วมาจากจังหวัดนครราชสีมาที่จะมุ่งหน้าไปทาง อำเภอปากช่อง ไปทางกลางดงไปทางสระบุรีขาเข้านะ นู่นละมุ่งหน้าต่อกรุงเทพมหานครสภาพการจราจรโดยรวมนะ สำหรับ ใกล้เที่ยงวันนี้นะครับ ตลอดเส้นทางที่ผ่านมาผมสำรวจดูเส้นทางก็สภาพการจราจรก็ไม่เป็นปัญหา รถยังใช้การได้ดีทั้งขึ้นทั้งล่องนะเพราะว่าวันนี้เป็นวันพุธแต่ถ้าเป็น วัน หยุดสุดสัปดาห์อาจจะเป็นวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์วันเสาร์เนี่ย รถอาจจะหนาแน่นหนาตาสักนิดหนึ่งนะฮะ แต่วันนี้เป็นวันธรรมดารถอาจจะดูเบาบางสภาพการจราจรก็ไหลเลื่อนเคลื่อนตัวตามกันได้ดี ไม่เป็นปัญหานะครับโดยที่ไม่มีการสะดุดโกงสะดุดกลวยนะฮะเพราะเจ้าหน้าที่นำออกมาตั้งวางกีดขวางทาง เพราะว่าเส้นนี้ก็เป็นเส้นหลักนะสายเลือดหลัก สายเลือดใหญ่นะที่จะมุ่งหน้าขึ้นสู่ประตูเมืองภาคอีสาน ขึ้นสู่นู่นแหละครับไปสุดเขตประเทศไทยมาจะเป็นไปทางนู้นขอนแก่นหนองคายนะถ้าไปนู่นก็จะเป็น นครพนมสกลนคร แล้วก็อุบลราชธานีโขงเจียมสุดเขตประเทศไทยนะ เพราะว่าจะมีรถบรรทุกนะเดินทางขนส่งสินค้ากระจายตามหัวเมืองต่างๆน้อยใหญ่นะครับขนมาจากนู่นแหละครับกรุงเทพมหานครเพื่อที่นำส่งกระจายไปทั่วภูมิภาคของภาคอีสานนะครับ ก็ มาดูเหตุการณ์นะครับมา รายงานสภาพการจราจรให้คุณผู้ชมได้รับชมได้รับทราบนะฮะสำหรับวันนี้นะครับเป็นวันพุธนะฮะ ที่ 19 กรกฎาคม พ.ศ. 2566 เวลา 42 นาทีนะ 11:42 นาที ก็มีป้ายพิกัดความเร็วนะบอกเตือนบอกตลอดนะฮะเส้นมิตรภาพ ขาขึ้นขาล่องมีบอกหมดแล้วครับก็ถ้าเป็นรถเล็ก ก็จะใช้ความเร็วอยู่ที่ประมาณ120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขนาดกลางก็จะประมาณ100 กิโลเมตร ต่อชั่วโมงแล้วก็รถบรรทุกก็ไม่เกิน90ลองลงมาก็80แล้วก็65 65นี่ก็จะเป็นรถ3ล้อนะฮะนี่ครับ ก็บรรยากาศโดยรวมก็จะมีประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมก็ไม่มีอะไรมากก็มารายงานสภาพการจราจรและก็บรรยากาศให้พี่น้องที่อยู่ทางบ้าน ได้รับรู้รับทราบเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นบนท้องถนนนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะ ก็ฝากไว้นะครับท่านใดที่เข้ามาดูไลฟ์สดในขณะนี้นะฮะก็ที่ใช้รถใช้ถนนขับขี่ด้วยความระมัดระวังนะ ขับช้าถึงบ้านปลอดภัยนะครับถ้าขับเร็วจนเกินไปอาจจะไปไม่ถึงที่หมาย ฝากไว้ครับคุณผู้ชมครับตั้งสติก่อนสตาร์ท ขอบคุณและสวัสดีครับเดี๋ยวไปต่อครับพี่น้องครับถ้ามีเหตุการณ์อะไรก็จะรายงานให้ทราบอีกครั้งนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ